กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสาม ในรอบชิงบัลลังก์ และโรงเรียนที่สองนะคะที่จะทำการแข่งขันค่ะ คือโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำจากจังหวัดนครราชสีมาในบทเพลงจันทร์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมครูหนึ่งสัตพลจีรกิจวัฒนะนะครับครูผู้คุมวงโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำครับผม ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของเรานะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครนครราชสีมานะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดนครราชสีมาทั้งจังหวัดเลยครับผม ปีที่แล้วนะครับเราผ่านมาถึงรอบชิงบัลลังก์นะครับปีนี้เราก็มีความหวั่นใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าภาพนั้นมันยังตราตรึงอยู่ในความฝันของเด็กๆอยู่ดังนั้นเราจะพยายามทำให้เต็มที่และก้าวไปสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ครับ วันนี้นะครับในรอบโจทย์เพลงช้านะครับเราก็ได้นำบทเพลงจันทร์นะครับของพี่หญิงทิติการนะครับมาทำโชว์เรียบเรียงเสียงประสานใหม่นะครับให้เข้ากับน้องอุ้มนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพของเรานะครับโชว์แล้วก็จะทำเกี่ยวกับป่าหิมพานต์นะครับความรักของมักกะลีผลนะครับเป็นความรักที่สวยงามแต่ก็ผสมความเศร้าเล็กน้อยเพราะว่ามันต้องจากลากันไปครับ
กลิ่นของเจ้าช่างหอม ข้าจะรอ รอวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน
การรอคอยของเรามันช่างนานเหลือเกิน แต่เวลาของข้า มีเพียงแค่เจ็ดราตรีเท่านั้น
นั่นเสียงของเจ้า ข้าจำได้ ข้ารักเจ้านะ
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึง จะเต็ม ดวง เออ จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งว้าวครึ่งดวง คืนเงามันเศร้ามันซึมในสวง จันทร์เพียงครึ่งดวงคล้ายจันทร์เจ้ารอ ใคร จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน จันทร์อายจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็ม ดวง จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มี วันนั้น วันที่ใจ เต็ม ดวง
เพลงจันทร์ค่ะจากโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับผม โอ้โห อลังการอลังบ้านโป่งอลังราชบุรีเลยครับไม่ใช่อลังการอย่างเดียว
โอ้อลังการงานสร้างมากนี่คือพอไม่ได้แค่เต้นอย่างเดียวอาบอกโอ้โหคราวนี้ฉากทุกอย่างเนี่ยเรียกว่า
ครับ
เอามาโชว์ให้เราได้เห็นความอลังการเต็มที่มากๆค่ะแม้กระทั่งชุดของนักดนตรีอาก็บอกว่าโอ้โหมีเครื่องมีอะไรที่แบบว่าเยอะมากอุ้มขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงจันทร์และโชว์ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกโล่งค่ะ ก็ในครั้งนี้เราตั้งใจซ้อมมากๆค่ะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าที่เราผ่านเข้ามารอบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะความสามารถของพวกเราค่ะ
โอ
นี่เป็นไง
้ ต้องถามคณะกรรมการดีกว่านะคะ
โอ้โห
ถ้างั้นขอเริ่มจากครูเบิร์ตก่อนเลยค่ะ
พอเป็นโรงเรียนนี้เพาะชำเนาะเขาก็พลิกไปอีกพลิกไปอีกเรื่อยๆเลยเนาะมาวันนี้ก็ยกป่าหิมพานต์มาแต่จัดเต็มและดีครับเหมือนเราถูกดูดดึงดูดเข้าไปอยู่ในป่านี้จริงๆนะครับและน้องผู้ชายชื่ออะไรลูกตัวเอก
ชื่อยุกยิกครับ
ยุกยิก
ชื่อยุกยิก
ฮะ
โอเคที่ครูจะชมคือ inner เขาในการแสดง
โอ้
คือดีมากตรงที่ออกมาแล้วมองเหม่อมองมาเนี่ยแล้วแสงไฟส่องสายตาเขามีน้ำตาคลอคลอแห่งความหลงรักอะตัวแดนเซอร์เต้นได้ละมุนเก่งขึ้นเยอะ ครูนี่น้ำตาน้ำตาคลอในใจเลยคือแบบโอ้ทำไมลูกเก่งขึ้นและภูมิใจมากจากวันแรกถึงวันนี้หนูเก่งขึ้นเยอะเลยชอบที่เอาตัวเองมาเป็นสิงสาราสัตว์เป็นนกเป็นกวางเป็นนกยูงเป็นช้างเป็นอะไรเนี่ยมาเล่าด้วยท่าทางของตัวแดนเซอร์แล้วเราเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นนางไม้ต่างๆมาเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับคราวนี้มีนิดนึงเป็นเรื่องขององค์ประกอบมากกว่าที่ครูจะแนะนำนะครับครูมองว่านางเอกตัวมักกะลีผลเนี่ยตัวกระโปรงมันแข็งไป ครูไม่รู้ว่าตั้งใจดีไซน์ไปเป็นเปลือกไม้อะไรเลยหรือเปล่านะแต่ครูว่ามันดูแข็งแล้วเวลายกอะไรรูปทรงมันดูไม่พลิ้วนิดนึงตรงนี้ถ้าปรับนะครับส่วนพญาครุฑครูอยากให้ออกจากด้านหน้ามากกว่าเพราะตอนนี้ position มันกลายเป็นข้างหลังหมดเลยไม่เห็นความที่เขาดูน่าเกรงขามน่ากลัวอาจจะต้องเปลี่ยนมุมเข้าเป็นมุมนู้นบ้างไหมต้องปรับมุมตรงนี้หน่อยจะได้ให้เขาโดดเด่นขึ้นมานะครับโดยรวมนะครับดูแล้วนะสื่อสารการแสดงได้ดีละมุนใจมากเลย
โอ้
โชว์ไปแล้วนะคะ ในส่วนของการร้องค่ะ เรียนเชิญครูสลาค่ะ
โชว์ตั้งใจที่จะเล่าเรื่องความเป็นมาของมกราลีผลนี่แหละ ส่วนครูในเฝ้ามองว่าเมื่อโชว์มาเต็มอย่างนี้นี่บทบาทของนักร้องอยู่ตรงไหนสมดุลกับการประกวดร้องเพลงหรือเปล่า เราจะเห็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องนี้เล็กๆอยู่ลูก บางครั้งที่โชว์แน่นนี่บางทีมันแย่งซีนเพลงไปเลย คนดู ไม่ได้เอาหัวใจไว้กับเพลงเลย ครูพยายามถ่วงดุลตรงนั้นอยู่ ซึ่งวันนี้ก็อยากบอกว่ามันมีปัญหาตรงนั้นเล็กๆ การร้องนี่มันมีช่วงหยุดยาวมาก วันนี้มันเหมือนกับว่าโชว์ค่อนข้างจะเป็นพระเอก และก็ร้องอาจจะเป็นพระรอง อันนี้คือจุดที่ครูเฝ้ามองจุดแรกนะลูก แต่อะไรก็ตามสิ่งที่มันดีมากเสมอก็คือการร้องของน้องอุ้ม ร้องได้เนียนมากลูก สิ่งไหนที่อยากได้ยินในเพลงนี้นี่ และในนามลูกทุ่งด้วยนะ อุ้มทำให้ได้ยินหมดเลย ทั้งเนียนทั้งเพราะและก็เก็บรายละเอียดในแบบลูกทุ่งได้ดี อันนี้คือสิ่งที่ทำได้ดีในวันนี้ ไม่มีแผลแต่ขาดความสมบูรณ์เล็กน้อยครับ การร้องครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ค่ะขอเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะ
ครูมีความรู้สึก คล้ายๆครูสลาถ้าครูจัดจัดลำดับน่าจะมาโชว์มาก่อนอันดับหนึ่งสองน่าจะเป็นดนตรี ร้องน่าจะอยู่ที่หลัง คือภาพมันฟ้องว่ามันอลังการ สิ่งที่สองคือดนตรีดนตรีจะมีทั้งการเล่าเรื่องมันเป็นการทำเพลงแบบแฟนตาซีอะลูก เพราะว่าการดูการจัดวางวงคือแบบอลังการมากลูกข้างหลังเป็นวงซิมโฟนีแล้วข้างหน้าเป็นเครื่องไทยฝั่งนี้ฝั่ง combo นอกจากเป็น combo แล้วยังแอบแฝงของความเป็นออเคสตราอยู่ ข้างในด้วยคือเปียโนใน part ช่วงกลางหนูก็เล่นเป็นเสียงฮาร์ปส่วนน้องผู้ชายก็จะเป็นเล่นเสียงเชลโลถือว่ามีหลายๆแบบอยู่ในวงเดียวกันอะ พอมันมีเยอะปุ๊บเนี่ยเราตอนแรกก็ครูกังวลเหมือนกันว่ามันยากไปสำหรับลูกๆหรือเปล่า แต่พอดูสักพักหนึ่ง มันไม่เกินกำลังพวกลูกเลยเก่งมากลูกอันนี้ขอชื่นชมนะลูกเก่งมาก
อ๋อ
เพราะว่าดนตรีดนตรีมันเยอะกว่าร้องทั้งหมดทั้งทั้งมวลนะลูกอยากอยากได้แค่เรื่องเดียวคือตอนที่มัน part ตอนท่อนท่อนแรกที่น้องอุ้มร้องคือเสียดายมันมีแต่เปียโนมันน่าจะมี beat เข้ามาจริงๆครูเสียดายว่ามันมีเปิงมางถ้ามีเปิงมางเข้ามาด้วยในระหว่างที่ท่อนเบาๆนะลูกของทุกท่อนที่หนูเล่นนะลูกเพลงมันจะเพราะมากกว่านี้อีกเยอะเลยลูกเพราะตอนนี้ร้องเป็นเมโลดี้ไทยไงลูก พอร้องมีเมโลดี้ไทยปุ๊บน่าจะมีเครื่องไทยมาเป็นประกอบจังหวะด้วยฝากไว้แค่นี้ครับโชคดีลูก
ว้าว
ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ได้รับฟังคำแนะนำคอมเมนต์จากคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว
เชิญคณะกรรมการเลยครับรวมคะแนนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันค่ะว่าคะแนนสะสมจากโจทย์เพลงช้านะคะของโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำจะได้เท่าไหร่ค่ะ
คะแนนมา เอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับ เสาให้ทำให้นี่คือเก้าสิบคะแนนนะฮะ
ค่ะ
ได้นั่งบัลลังก์ที่หนึ่งเลย บัลลังก์จะสลับที่หรือไม่อันนี้น่าติดตามครับ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
คะแนนค่ะเทศบาลสี่เพาะชำจากจังหวัดนครราชสีมาในโจทย์เพลงช้าได้ไปแปดสิบเก้าคะแนนค่ะ
โอ้โห
หนึ่งคะแนนเท่านั้นค่ะ
ครับผมน้องอุ้มเป็นไงลูก
รู้สึกภูมิใจในตัวทุกคนละกันผลคะแนนมันก็ไม่ได้ต่ำไม่ได้สูงมาก แต่ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วค่ะ
ขอเชิญน้องอุ้มขึ้นบัลลังก์เลยค่ะ
ครับผม อ่าน้องเอิญก็ไม่ต้องขยับ
ช่วงหน้าค่ะมาให้กำลังใจน้องๆนะคะจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงจากจังหวัดพัทลุงสักครู่เดียวค่ะ